ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพฤษภค่ะ ประจำเดือนมกราคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เราก็ได้แบ่งเป็นแบบตะวันตกค่ะ สามารถเลือกดูได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศีค่ะ รายละเอียดคลิปนะคะ ก็จะมีของทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะ คนโสดนะคะ ก็จะเป็นคนที่โสดสนิทไม่ได้มีใครเลยนะคะ ส่วนคนมีคู่ก็จะมีของคนที่มีคู่กรณีหรือมีคนที่คิดถึงในใจอะไรแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นที่จะไปดูดวงนะคะ มิมี่นะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ในทุกช่องทางนะคะ รวมถึงคนที่มาดูดวงส่วนตัวด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุก feedback นะคะ ที่ทำให้มิมี่มีกำลังใจมากๆเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง สุขสมหวังในความรักกันทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ดวงความรักของพวกคุณค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่คนโสดเลยค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ มิมี่ขอดูพลังงานปัจจุบันกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะคุณพบเจออะไรกันบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ ชาวราศีพฤษภอะค่ะ คนที่ยังโสดอยู่ในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะปิดกั้นตัวเองพอสมควรนะคะ ในเรื่องราวของความรักอะค่ะ คุณนะคะไม่อยากจะรีบร้อนหรือว่าผลีผลามอะไรนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ บางคนค่ะอาจจะไม่ใช่การปิดกั้นหรือว่าการบล็อกก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นการคัดเลือกคนที่ดีเข้ามาในชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ คุณค่อนข้างจะคิดแล้วก็พิจารณาที่ดีนะคะ เพราะว่าต้องการความรักที่มีความสุขเท่านั้น ไม่ใช่ความรักที่เหมือนสุขๆดิบๆหรือว่ามีปัญหาไม่ได้ดั่งใจอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนในตอนนี้นะคะ อาจจะมีคนในใจอยู่ก็ได้ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงในความรักนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าไม่ค่อยได้ติดต่อกันเท่าไหร่นะคะ เหมือนความรักมันต้องการการรอคอยอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่า ในเดือนนี้ค่ะ ความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้างนะคะ ทิศทางความรักนะคะในเดือนนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าตัวคุณนะคะ ค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องการงานการเงินมากกว่านะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เวลากับใครแม้กระทั่งเพื่อนตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนนะคะไม่ได้ใช้เวลากับตัวเองด้วยนะคะ ไม่ได้ใช้เวลากับตัวเองยังไง ก็คือไม่ค่อยได้พักผ่อนหรือว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่าสบายใจอะไรแบบนี้ค่ะ มีแต่ความมุ่งมั่นในเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าความสำเร็จอะไรแบบนี้นะคะ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทอะค่ะ เกี่ยวกับการงานและความสำเร็จนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ มีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองใฝ่ฝันอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกันบ้างค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ สำหรับเรื่องราวของความรักนะคะ ดูเหมือนว่าคุณนะคะ จะไม่ได้สนใจใครอีกแล้วนะคะ แม้กระทั่งว่าคนเก่าๆอะค่ะ ถ้าเกิดว่ากลับเข้ามาค่ะ คุณก็จะชิลๆสบายๆนะคะ เหมือนจะ จะมอบแต่ความรู้สึกที่ดีให้กับตัวเอง แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นอะไรแบบนี้ค่ะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าเอาเข้ามาเอาเปรียบหรือว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมอะค่ะ คุณก็จะเซโนแล้วก็ปฏิเสธไปนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้างไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือตอนที่คุณนะคะ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสะดวกสบายนะคะ แล้วก็สนุกสนานเป็นตัวของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนโสดที่มีความสุขนะคะ ในตอนนั้นนะคะ มีคนคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังสนใจคุณอยู่ค่ะ เขาอะค่ะจะค่อนข้างเข้ามาดูแลคุณ เอาอกเอาใจนะคะ แต่ว่าจะไม่ค่อยได้แสดงความรู้สึกที่โรแมนติกอะไรแบบนี้นะคะ การใช้ชีวิตเขาจะเป็นอะไรที่เคร่งเครียด แล้วก็ใช้เหตุผลเป็นหลักอะไรแบบนี้ค่ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณค่ะ อาจจะไม่ใช่คนรุ่นเดียวกันนะคะ ถ้ามากกว่าเนี่ย บางคนอาจจะแค่หนึ่งปีหรือสองปีก็ได้ค่ะ ไม่ได้จำกัดอายุนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีเหตุผล มีความเป็นผู้นำค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการดำเนินความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็จะเป็นรูปแบบที่ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้รีบร้อนอะไรแบบนี้ค่ะ จริงๆคุณก็ชอบนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองอะค่ะ ค่อนข้างที่จะชอบความมั่นคง แล้วก็อะไรที่ค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของคุณค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าหลังจากคนคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ คุณจะรู้สึกว่ามันคุณได้รับการเติมเต็ม แล้วก็ชีวิตคุณมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ คนเก่าๆ อะไรเก่าๆ ที่คุณเคยมีความรู้สึกที่ดี หรือว่าอยากจะกลับไปคืนดีอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็เลิกที่จะคิดถึงแล้วนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะเติมเต็มคุณได้พอสมควรนะคะ หลังจากที่คนคนนี้เข้ามานะคะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็เป็นอะไรที่มีสีสันอะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะเลิกคิดถึงนะคะ เรื่องราวเก่าๆ อดีตเก่าๆ หรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ารำคาญใจอะไรแบบนี้นะคะ คุณพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันคือเวลาที่เหมาะสม หรือว่าเป็นความรักที่เหมาะสมแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าในเดือนนี้ค่ะ คุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆ หรือว่าความรักที่ดีเข้ามาแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองหรือว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเอ่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ อาจจะเป็นความที่ความรู้สึกที่เขาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ หรือว่า เหมือนดูแลเราแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะชั่งน้ำหนักพอสมควรนะคะ ว่าจะเอายังไงดี หรือมันทำให้คุณรู้สึกว่า มันจะดีหรอ หรือว่าเหมือนมีอาการงอนน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ ใน หรือว่าบางคนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ อาจจะเป็นต่างประเทศต่างจังหวัดหรือว่า เป็นพื้นที่ที่ต้องเดินทางมาหากัน แล้วเขาไม่ได้เดินทางมาหาเราอะไรแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกน้อยใจ แล้วก็รู้สึกว่าต้องชั่งน้ำหนักกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรนะคะ เหมือนเรื่องราวอุปสรรคอะค่ะ จะเป็นเรื่องความน้อยใจของเรา แล้วก็เป็นระยะทางนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าใจเย็นๆนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป แล้วก็ดูแลกันไปนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ จริงๆแล้วความรักของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นความรักในฝันของคุณได้นะคะ แค่คุณนะคะ ต้องเลือกคนที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็เหมือนคัดกรองคนที่ดีอะค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคนคนนั้นได้เข้ามาในชีวิตแล้วอะค่ะ แค่ปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็ใช้ความเข้าใจกันให้มากขึ้นนะคะ อาการน้อยใจอะค่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่เด็กแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้ามีอะไรก็ลองพูดคุยกันตรงๆ หรือว่าพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ พูดคุยกันด้วยความรักอะไรแบบนี้ค่ะ ความเมตตาปรารถนาดีให้ที่มีให้แก่กันนะคะ แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์มันเข้ากันได้มากขึ้น แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีอะค่ะ การที่เขาไม่สามารถเดินทางมาหาเราได้อะค่ะ บางทีเขาอาจจะมีความจำเป็นบางอย่าง หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เขาต้องดูแลจัดการก็ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันไปเลยค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะ ที่ ยังไม่ได้เจอกันในช่วงนี้อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันยังเดินหน้าอยู่ ยังมีคนเข้าใจเราอยู่ จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ ค่อยๆดำเนินเอ่อไปนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่เราเปิดไพ่มาค่ะ ความรักครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆบ่มเพาะนะคะ ไม่ใช่อะไรที่ต้องรีบร้อนแล้วก็รีบเร่งค่ะ เรามาดูคำแนะนำกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่า ชาวราศีพฤษภอะค่ะ บางทีอาจจะใช้เหตุผลมากเกินไปนะคะ ในเรื่องราวของความรักอะค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าความรักความสัมพันธ์นะมันสามารถที่จะเติบโตไปอย่างมั่นคงขึ้นได้ แต่มันก็ต้องอาศัยความรักที่มีให้แก่กันด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ อยากจะให้คุณนะคะ ดูแลเอาใจใส่แล้วก็ เหมือนให้ใช้ความอ่อนโยนพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วความสัมพันธ์นะคะ มันจะเริ่มมีความอบอุ่นมากขึ้นเหมือนคนในครอบครัวมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วความกังวลมันก็จะลดน้อยลงนะคะ คุณจะสามารถเติมเต็มกันและกันได้มากขึ้น การรอคอยจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในขณะที่รอเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตของเราไปได้อะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่เฝ้ารอเขาแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าโดดเดี่ยวแล้วก็ถูกทิ้งไว้คนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกพวกคุณนะคะ ยังไงก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภอะค่ะ ที่ยังโสดอยู่นะคะ ได้พบเจอรักที่ดี แล้วก็เป็นความรักที่สุขสมหวังนะคะแล้วก็เป็นอะไรดีๆที่สามารถพัฒนากันไปได้ค่ะ ยังไง mimithetarot ก็อวยพรเป็นกำลังใจให้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนโสดของพวกคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความรักของคนมีคู่กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าความรักของคนมีคู่อะค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันคุณกำลังพบเจออะไรบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ขอดูพลังงานปัจจุบันด้วยค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ อาจจะมีความรักหรือว่ามีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกมากมายนะคะ ความรักของคุณนะคะ เอ่อ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่ายังโสดอยู่แล้วมีคนเข้ามาค่ะ ค่อนข้างจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะพอสมควรนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าคุณจะเทตัวเลือกเหล่านั้นทิ้งไปนะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าเริ่มต้นความรักกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ห่างไกลกันไม่ได้อยู่พื้นที่เดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นคนไกลนะคะ จะต้องใช้ระยะทางหรือว่าระยะเวลาในการเดิน เอ่อ เดินทางมาหากันอะไรแบบนี้ค่ะ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าความรักครั้งนี้มันเหมือนเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะราบรื่นพอสมควรนะคะ มันเหมือนเป็นความรักที่ถูกต้องแล้วก็มาในเวลาที่เหมาะสมอะไรแบบนี้ค่ะ คุณรู้สึกว่า เหมือนความรักครั้งนี้คุณรู้สึกสนุกสนานมากขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็เป็นความรักที่มันมีความตื่นเต้นได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่าทิศทางความรักของคุณนะคะ ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้างนะคะ ดูเหมือนว่านะคะทิศทางในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ มันจะมีการเปิดใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่ได้พูดคุยกันนะคะ อะไรบางอย่างที่ติดอยู่ในใจหรือว่าเป็นปมในใจบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการเยียวยามันจะถูกเปิดเผยออกมานะคะ ไม่ว่าจะผ่านตัวเราคนเดียวหรือว่าทั้งคู่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือว่ามีความคิดบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าใครบางคนนะคะ ถ้าคบกันแบบไม่มีสถานะมาก่อนหน้านี้ค่ะ ดูเหมือนจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้มันชัดเจนขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคุณและเขากันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาเริ่มจากชาวราศีพฤษภกันก่อนเลยนะคะ ว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างกับเขาและความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ สิ่งที่ชาวราศีพฤษภนะคะคิดนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณคิดว่าตัวเขาเองอะค่ะดูแลคุณยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คุณต้องการความรักที่มีความอบอุ่น แล้วก็ดูแลเอาใจใส่กันมากกว่านี้อะไรแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะคิดนะคะว่าเขาอะค่ะโฟกัสในเรื่องการงานการเงินมากเกินไป ไม่ค่อยได้ใส่ใจความรู้สึกของคุณเลย แล้วก็ไม่มีความชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์นะคะ บางทีมันก็ทำให้คุณเครียดแล้วก็คิดมากอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนสิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้คือการดูแลเอาใจใส่จากเขาอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราบ้างค่ะ สิ่งที่เขาคิดนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ เขามองนะคะว่าคุณนะคะคือความสุขของเขาเลยนะคะ เขารู้สึกว่ามีความสุข แล้วก็เหมือนสนุกสนานทุกครั้งที่ได้พูดคุยกันหรือว่าได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวเขาเองค่อนข้างจะมองคุณนะคะว่าเป็นคนที่มีความสำคัญสำหรับเขา แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนกับว่ามีคุณค่าเป็นสิ่งที่เขาจะต้องทนุถนอมแล้วก็ดูแลอย่างดีอะไรแบบนี้ค่ะ บางทีคนคนนี้ค่ะชอบที่จะดูแลหรือว่าซื้อข้าวของให้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเป็นสายเปย์ของคุณอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่า King of Pentacles อะค่ะ เวลาใครได้นะคะ คนคนนี้ค่ะจะชอบดูแล take care เรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ดูแลในเรื่องความรักอย่างเดียวอะค่ะ แล้วเขาก็เป็นคนที่รักมั่นคงด้วยนะคะ คือถ้ามีใครเขาก็มีคนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับตัวคุณที่เขามองนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่สนุกสนานในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มี passion ในการดำเนินชีวิตมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ค่ะบางคนนะคะ อาจจะทำอะไรที่ตัวเองชอบอยู่ก็ได้นะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นอะไรที่น่ารัก แล้วก็ เหมือนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในที่หน้าที่การงานของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เขามองเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เขารู้สึกได้นะคะว่าคุณมีอะไรบางอย่างนะคะที่ไม่ได้เปิดใจกับเขาโดยตรงนะคะ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เปิดเผยออกมาซ่อนเร้นไว้ในความรู้สึกอะค่ะ อืม ถ้าเกิดว่า คุณนะคะเปิดใจให้เขามากกว่านี้ค่ะ เขาก็จะดีใจนะคะ สิ่งนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาเครียดแล้วก็คิดมากอยู่พอสมควรนะคะ บางทีเขาอาจจะพยายามที่จะสืบหาหรือว่าเรียนรู้ก็ได้ค่ะว่าสิ่งนั้นคืออะไร สิ่งที่คุณเก็บไว้ไม่ได้แสดงออกมาอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวความรักในครั้งนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าคนคนนี้ค่ะ ไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีกำแพงในเรื่องนี้ค่ะ ก็สามารถลดกำแพงลงได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาอะค่ะค่อนข้างจะเป็นคนที่รักมั่น แล้วก็จริงจังพอสมควรนะคะ เขาอะค่ะค่อนข้างจะหลงใหลคุณพอสมควรนะคะ ชอบทั้งรูปร่างหน้าตานิสัย แล้วก็ความรู้สึกอะไรแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่าไม่อยากจะห่างคุณไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่จริงจังจริงใจด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ารักใครก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ดำเนินความสัมพันธ์ให้มันได้ดีที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะ เขาอยากจะให้ทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องราวของความรักค่ะ แต่เป็นการใช้ชีวิตกับคุณในอนาคตด้วยอะไรแบบนี้นะคะ บางทีถ้าเกิดว่าเห็นเขาว่าไม่ค่อยแสดงออกด้านความรู้สึกอะค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาจับตามองแล้วก็ใส่ใจคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือให้ลืมเรื่องราวเก่าๆนะคะ ที่เคยเจ็บช้ำหรือว่าเรื่องราวในอดีตเก่าๆที่เคยทำให้คุณเสียใจไปนะคะ ก้าวผ่านมันออกมาค่ะ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีความสุขนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ สำหรับคนนะคะที่ไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวเองในตอนนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าให้ลืมอดีตผ่านไปซะแล้วก็ก้าวผ่านมันออกมา แล้วก็ให้ไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินของตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงินนะคะ คุณจะมีความมั่นคงในจิตใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีความมั่นคงตัวเองมากขึ้นนะคะ ความหวาดระแวงแล้วก็ความวิตกกังวลในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ มันจะค่อยๆลดน้อยลงแล้วก็หายไปเองอะไรแบบนี้ค่ะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องราวความรักในตอนนี้ไหมคะ สำหรับคนที่คบหากันมานานแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองอะค่ะอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณแล้ว อยากจะทำอะไรให้มันครบจบสมบูรณ์แล้วก็บริบูรณ์อะไรแบบนี้ค่ะ บางคนอาจจะมีข่าวดีเรื่องตั้งท้องหรือว่าตั้งครรภ์ได้นะคะ เหมือนเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณแล้ว อยากจะมีคุณเข้ามาร่วมชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ แม้กระทั่งว่าคนที่เพิ่งจะคบกันด้วยนะคะ เหมือนเขามองว่าคุณเป็นคนในครอบครัวค่ะ แล้วก็ดูแลคุณอย่างดีนะคะ เร็วๆนี้อาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือว่าพูดอะไรที่ มันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีในอนาคตขึ้นด้วยค่ะ อาจจะวางแผนการเข้ามาอยู่ด้วยกันหรือว่าการแต่งงาน การวางแผนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะ ดูเป็นทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ ยังไงมิมี่ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับชาวราศีพฤษภนะคะ ที่เจอความรักดีๆ คนรักดีๆนะคะ ขอให้พวกคุณนะคะ รักษาความรักความสัมพันธ์นี้ไว้ แล้วก็พัฒนากันไปให้เป็นความรักที่ดี แล้วก็อบอุ่นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรักค่ะ ของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมกราคมนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ mimithetarot ด้วยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้มิมี่ไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักของตัวเอง แล้วก็รักตัวเองให้เยอะๆมากๆค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ